What the hell? In the name of Jesus, I command you to stay back. Right now.
ชายหนุ่มผู้แก่งกล้าท่านนี้ได้ทำการล่าท้าผีในบ้านร้างแห่งหนึ่ง ซึ่งดูจากคลิปวิดีโอแล้วเหมือนว่าเขากำลังไลฟ์สดวิดีโออยู่ ในขณะที่ถ่ายทำอยู่นั้นก็มีเสียงดังคล้ายๆเสียงผู้ชายกำลังโอดโอย แต่มันก็ไม่ได้ทำให้ผู้ชายคนนี้รู้สึกกลัวแม้แต่อย่างใด จนกระทั่งเขาได้เดินสำรวจในห้องที่มีหน้าต่างอยู่หลายบาน และเมื่อเขาแพนกล้องไปมา ก็พบกับมือปริศนาที่กำลังเกาะอยู่บานหน้าต่างอยู่ จนทำให้ผู้ชายผู้นี้ต้องเลิกล่าท้าผีและเพ่นป่าลาบออกจากบ้านหลังนี้อย่างไม่ลังเลเลยทีเดียว
เรียกเพชรมาแหกปากหน่อย <laughs> ใจเย็นครับ เดี๋ยวได้เดินแน่ <gasps> ได้ยินมั้ย เฮ้ยโอ้ยขนลุก เมื่อกี้มีเสียง เหมือนคนโหยหวนผู้ชาย ตรงนี้เป็นระเบียง เฮียเฮียเฮ้ยมือ เชี่ย ข้างนอกได้ยินไหมข้างนอกเชี่ย
การเดินป่าในตอนกลางคืนนั้นคงไม่ใช่เรื่องที่ดีแน่ เพราะถ้าไม่เจอสิงสาราสัตว์แล้วคุณอาจจะเจอเหตุการณ์แบบนี้ก็เป็นได้ เมื่อหนุ่มชาวอเมริกันคนนี้ได้คิดอยากจะเดินป่าตอนกลางคืน แต่ดันไปเจอเข้ากับสิ่งที่ไม่อยากจะเจอ จึงหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาบันทึกวิดีโอเอาไว้ ก่อนจะวิ่งหนีสิ่งนั้นไปพร้อมๆกัน
Hello? What the hell? In the name of Jesus, I command you to stay back. Right now. Stay right back. Shit. Stay back. I'm warning you. In the name of Jesus, I command you to stay away. Oh!
What the hell? What the hell? Leave now. Go away. Go away. Guys, there's a freaking demon up there. What the hell? What the hell?
และคลิปเหตุการณ์นี้เชื่อว่าหลายคนคงจะเคยรับชมกันมาบ้างแล้ว ซึ่งเป็นคลิปที่ถ่ายจากโทรศัพท์ยุคเก่าที่ไม่ได้ชัดระดับ HD ซึ่งในคลิปนั้นกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ก็เหมือนกำลังจะสังสรรค์อะไรบางอย่าง แต่อยู่ๆเมื่อกล้องได้จับภาพอะไรบางอย่างที่น่าขนลุกได้ ว่ากันว่าชายที่อยู่ในคลิปนั้นคือหนึ่งในกลุ่มที่กำลังปาร์ตี้อยู่นี้ ได้อาสาออกไปซื้อน้ำแข็ง แต่ดันเกิดอุบัติเหตุกลางทาง จนทำให้เสียชีวิตคาที่ และวัยรุ่นต่างประเทศคนนี้ได้ถูกเชิญให้มาค้นหาสิ่งที่น่าขนลุกในไซต์งานก่อสร้างเก่า ที่ว่ากันว่าในตอนกลางคืนนั้นมักจะมีเสียงหัวเราะแปลกๆดังออกมาจากป่าข้างไซต์งาน ซึ่งในขณะที่เขาได้ทำการถ่ายทำอยู่นั้น เสียงหัวเราะปริศนาก็ได้ดังขึ้นมาจากไกลๆ เขาจึงเดินตามเสียงนั้นไป จนพบเข้ากับสิ่งสิ่งหนึ่ง ซึ่งผมก็เชื่อว่าไม่น่าจะใช่คนอย่างแน่นอนครับ
¿Por qué te burlas? Ven, acércate. El pelo, ¿cómo lo tiene? El cabello, el cabello. No mames, no mames. Miren, miren, miren. Miren, miren.
Uy. ¡Ah! Eso es lo que quería ver, que está aquí conmigo. Si son sus guardianes o lo que sea, les pido que me lo vuelvan a activar. No mames. ¡Ah! ¡Eso! ¡Ay, güey! ¡Ay, güey! ¡Ah! No.
และในการขับรถตอนกลางคืน ถ้าเรามีเพื่อนไปด้วยก็คงจะดี แต่ถ้าไปคนเดียวแล้วล่ะก็ได้เสียวสันหลังตลอดเส้นทางอย่างแน่นอน ในคลิปนี้ได้มาจากกล้องหน้ารถของเจ้าของรถ ซึ่งบันทึกเหตุการณ์นี้เอาไว้ได้ ในขณะที่เขาได้ขับรถตามทางไปเรื่อยๆ เส้นทางทั้งสองฝั่งก็เป็นทุ่งนา โดยรวมๆแล้ว เส้นทางแบบนี้ไม่ควรมาคนเดียวอย่างแน่นอน และในขณะที่พวกเขากำลังคุยกันเพลินๆ อยู่ๆ ก็สังเกตเห็นสิ่งที่พวกเขานั้นต้องจดจำไปตลอดชีวิตของพวกเขาแน่นอน
ถ้าแม่อยากได้ถ้าบ่ได้หนูก็บ่จักสิว่ากันหนูก็มีส่ำนี้เว้าให้เขาลิโตนเขาโลด
บ่แม่นกายแล้วบ่นี่
บ่เฮ็ด
กายทางไป โค้งนั่น กูก็บ่ย้านดอกว่ายังอยู่ในอำนาจอยู่
กูให้ยาพันยาพันบ่ล่ะ
บ่ได้ย้านเดะแต่ว่าย้าน ยายนี่ล่ะ โอ้ย
อีห่าหมูมึงอย่าฮ้อง
อิหยังอ่ะ
อีห่านี่
อิหยังสู
คนคนคน
อีหยังล่ะ
คนคน
ฮะ
ตกใจยาย
กูหลับตาได้บางหันนี่
โอ้ยมันบ่เป็นคนเด้บอน
มึงอย่าเว้าคน
คน
คนเป็นหยังคืออยู่แนวนั้น
กูบ่เห็น
คนคนคน
อีห่าโบ
อุ้ยตีสองเลยมึง
โอ้ยคนหาไต่กบแต่พอมึงยัง
บ่ได้ย้านเดะแต่ว่าย้าน
ถ้าหากคุณอยากลองดีแต่ยังไม่กล้าพอ ก็ให้ไปติดตามแก๊งกลัวผีเข้าไว้ เพราะพวกเขานั้นชอบทำอะไรแผลงๆเกี่ยวกับสิ่งลี้ลับ อย่างเช่นชายชุดขาวคนนี้ได้เล่นพิเรนนำตัวเองไปนอนไว้ในโลงศพปูน เพื่อที่จะสื่อสารกับดวงวิญญาณณที่แห่งนี้ แต่นั้นได้ผลตอบกลับดีเกินคาด เมื่ออยู่ๆเสื้อของพี่เขานั้นก็เหมือนจะมีคนมาดึงขึ้น จนกล้องที่ตั้งอยู่จับภาพแบบเห็นได้ชัด และเท่านั้นยังไม่พอในขณะที่พวกเขากำลังจะสัมภาษณ์กับสิ่งที่เกิดขึ้น ตัวของเขาเองก็เหมือนจะโดนดึงอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เล่นเอาซะปลิวหงายหลังเลยทีเดียว
เฮ้ย อะไรวะเดี๋ยวดูไปดู
ใจเย็นใจเย็นตั้งสติตั้งสติ
เดี๋ยวอะไร
แม่ง เหมือนมีคนมา ดึงโอออกอ่ะ
ตั้งสติก่อนโอใจเย็นๆ
เรื่องเมื่อกี้
เมื่อกี้เจออะไร
เมื่อกี้พี่โอกำลังแบบได้ยินเสียงใช่ไหมได้ยินเสียงเหมือนคนข้างบ้าน มาเคาะหรือทำเสียงสักอย่างเนี่ย พอโอกำลังแบบ
ในร้านชำร่วยหรือเซเว่นอีเลฟเว่นคุณอาจจะคิดว่ามันเป็นที่ที่ไม่น่ามีอะไรเกิดขึ้นกับคุณ แต่หากคุณได้เห็นภาพเหตุการณ์นี้ ภาพจำในหัวคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เมื่อชายหนุ่มคนนี้ได้มีอาการแปลกๆ ซึ่งดูจากท่าทางแล้ว ตัวเขาเองนั้นเหมือนจะโดนผีสิง แต่สิ่งที่น่าตกใจกว่านั้นก็คือ หลังจากที่ชายคนนี้ทรุดตัวลง ก็เหมือนสิ่งที่สิงร่างอยู่นั้นได้หลุดออกมาจากร่างของเขาท่านผู้ชมลองสังเกตตรงกระจกประตูตู้ดูนะครับ เป็นยังไงบ้างครับกับคลิปผีใน TikTok น่ากลัวกันบ้างไหม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และก็อย่าลืมคอมเมนต์ติชมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ